เกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่าแต่ฉันจะเอาเมียของฉันคืน
เจ้ากฤษณะจนเจ้าดอนนั้นก็ต้องการอยากจะได้เมียนั้นกลับคืน พิสูจน์ครับว่าเมียหนีตามชายชู้จริงหรือไม่ เลยความเร่งด่วนครับ มาตามแผนที่
ใครกันลำดวน
เพื่อนเป็ดบอกครับก็มาเจอพอดีครับ
ไอ้ดอนวิ่งดักมาทางด่วนมา พบลำดวนพอดี ผมก็ เห็นหน้าคนท่านี้ทำให้ เมียพี่แปรพัน มาหลงคนดีมีดาว ลืมรัก ครั้งเก่าผัวก่อน มาหลงคนดีลืมผัวชื่อดอนหัวใจแรมร้อนร้องรัน มันยังไม่สายหรอกเมียสาว มากลับบ้านเก่า พร้อมกัน
ใครกันลำดวน
ทำจะไหนดีเจ้าพี่ ดอน เห็นผัววิงวอนอ่อนไหว เจ็บหนักหน่วง ถึงสวงใน ผัวยังอภัย ผ่อนผัน ถ้าไป กับพี่ ก็กลัวจะพลาด ไม่พ้น อำนาจกำนัน
อีกไม่นานเกินรอท่านจะได้พบกับพระเอกน้องอาร์ตผ่านเพชร
พี่มายังไงเนี่ย
ในขณะนี้แต่งตัวเสร็จสับเรียบร้อยครับท่าน
นี่เขาเป็นใครผมยืนใครควรจึงถาม รำดวน ดี ท่าทางโผงผาง มาขวางทางพี่บอกหน่อยเถิดนี้น้องนั้น อย่ามัวรีรอ ให้เสียเวลารถออกจากท่า จะไม่ทัน ลำดวนเป็นอะไรหรือเปล่า
กราบขอบพระคุณนะครับผู้ชมทุกท่าน
ดูสีหน้าดูตาไม่ค่อยดีเลยนะเราอะ
ที่นั่งชมช่วยเชียร์เป็นกำลังแรงใจ ซึ่งในน้ำใจไมตรีพระคุณนี้เราชาวคณะจะไม่ขอลืม
แล้วลำดวนรู้จักไอ้ผู้ชายคนนี้หรือเปล่า
คงจะเป็นเพื่อนบ้านลำดวนเองนะจ๊ะ
เพื่อนบ้าน
เดี๋ยวลำดวนขอเวลาสักครู่คุยกับเขาสักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
แสดงว่าพ่อแม่ลำดวนเนี่ยเขาคงจะให้ผู้ชายคนนั้นมาตามลำดวนกลับบ้าน
คงจะใช่ค่ะคุณกฤษณะ
เอางี้แล้วกันนะ ลำดวนเนี่ยบอกเขาไปเลยว่าหากบ้านแม้ลำดวนไปกับพี่อนาคตในภายภาคหน้าลำดวนจะเป็นถึงคุณหญิงคุณนายความสุขสบายเงินทองข้าวของจะมากองอยู่ตรงหน้าบอกให้เขาหลีกทางเราสองคนไปเดี๋ยวพี่ไปดูรถก่อนนะเดี๋ยวรถจะออกก่อน
ค่ะคุณกฤษณะ
อย่านานนะพี่รอนะ
ลำดวน ลำดวน รอยกอดของผัว มันคงไม่อุ่นอีกต่อไปแล้วใช่ไหม ลำดวนจ้า ช่วยบอกผัวทีเถอะ ว่าสิ่งที่ผัวเห็นในวันนี้มันไม่ใช่ความจริง เมียของผัวไม่ได้เก็บข้าวเก็บของหนีตามเข้ามาใช่ไหม มันไม่ใช่ความจริงใช่ไหม
พี่ดอนฟังฉันนะ ฉันเก็บข้าวเก็บของตามเข้ามาจริงๆ
เจ้าไม่รักพี่แล้วเหรอ พี่ผิดอะไร พี่ผิดอะไร
พี่ ฉันยังรักพี่รักลูกเหมือนเดิม แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำ ฉันทำเพื่อพี่กับลูก ฉันกลับไปกับพี่ไม่ได้จริงๆนะพี่ ฉันบอกพี่ได้แค่นี้
เจ้าบอกว่าเจ้ารักพี่ เจ้าบอกว่าเจ้ารักพี่รักลูกตอนนี้โอกาสดีแล้วไอ้นั่นไม่อยู่กลับบ้านกลับ
พี่ พี่กลับไปเถอะ ฉันกลับไปกับพี่ไม่ได้หรอก เชื่อฉันนะ
ลำดวน
พาลูกหนีไป
หญิงหนึ่งที่ผัวคนนี้รักมากที่สุดคือผู้เป็นแม่รองลงมาคนที่สองก็คือผู้เป็นเมีย ถ้าวันนี้ พี่ขอถอดศักดิ์ศรีของคำว่าลูกผู้ชาย และยกสิบนิ้วเพื่อกราบเท้าผู้วิงวอน ให้เมียของผัวนี้กลับไปหาลูกเราลัดดา กลับบ้านเราเถิดนะพี่ขอร้องนะ
พี่อย่า ลุกขึ้นเถอะ ต่อให้พี่ฆ่าตัวตายต่อหน้าฉัน ฉันก็กลับไปกับพี่ไม่ได้ พี่กลับไปเถอะ ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก
ใช่ พี่ดอนคนนี้มันเกิดมาจน ก็ได้ ถ้าเจ้าทำกับพี่พี่จะไม่ว่า พี่ให้สัญญากับลูกสาวเอาไว้ ถ้าพี่ตามมาเจอเจ้า ต้องพาเจ้ากลับไปให้ได้ ถ้ามันกลับไปทั้งชีวิตไม่ได้ กูขอตัดหัวเลยกัน
หยุดนะ จะทำอะไรกัน เป็นลูกผู้ชายซะเปล่าคิดจะรังแกผู้หญิงมันไม่แฟร์นะ
ฟังท่านให้ดี ฉันจะทำอะไรกับผู้หญิงคนนั้นมันไม่ใช่ธุระโครงการอะไรของแกและสิ่งสำคัญที่สุดกูขอยื่นคำขาดให้กับมึง มึงจะเป็นใครกูจะไม่สนใจในเรื่องนั้นแต่ถ้ามึงไม่อยากตายคาจังหวัดพะเยา ทิ้งผู้หญิงคนนั้นไว้ที่นี่ส่วนมึงมาทางไหนไปทางนั้น
เห็นทีว่ากู คงจะทิ้งผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ ผู้หญิงคนนี้คือคนรักของกูส่วนมึง
เพื่อนรัก
คิดจะทำร้ายคนรักของกูก็ต้องข้ามศพกูไปก่อน
งั้นก็ลองดู
อะไรจะเกิดขึ้นติดตามชมกันไปในท้องเรื่องคนเดนคุณ
ลำดวน หลบไปก่อน
การต่อสู้ระหว่างกฤษณะหัวหน้าเจ้าพนักงานกรมที่ดินพร้อมด้วยเจ้าดอน แห่งตำบลแม่รา
ลำดวน ลำดวนรอพี่ก่อน
ใครจะเป็นฝ่ายแพ้ฝ่ายชนะติดตามชมกันต่อไปครับ เฮ้ยพวนเสียงไอ้อาโวยวายเกิดขึ้นแน่เลยบ้านแล้วเขาเว้ย
แม้เจ้าดอนนั้นจะต้องเคยอาบ ผู้เป็นเมียขอร้องให้กลับไปใช้ชีวิตในเหมือนเดิมเมียก็ไม่ยอมกลับ เลือดขึ้นหน้าครับโซทีมก็เกิดการต่อสู้กัน
เฮ้ยมึงตายไอ้โดนหยุด
เหตุยาแดงพาเพลินครับพี่น้อง
หนีไป หนีไป กำนัน
มึง
กำนัน
พจน์
หยุดเดี๋ยวนี้
พจน์มาพอดี
มึงกำลังจะทำอะไรบอกกูกับมันพดมาเดี๋ยวนี้
เจ้านายพจน์ก็เห็นไอ้เจ้าหน้าที่กรมที่แย่งเมียฉันไปฉันต้องการเมียฉันคืนคนอื่นไม่เกี่ยว
แต่ที่กูเห็นเมื่อสักครู่นี้มันไม่ใช่ มึงกำลังจะฆ่าคุณกฤษณะเขาแล้วมึงรู้หรือไม่คุณกฤษณะเขาเป็นใครเขาเป็นคนของทางราชการพูดง่ายๆเขาเป็นคนหลวง ในขณะนี้มึงมีความผิดข้อหาพยายามฆ่าคนหลวงกูกำนันพจน์ในฐานะที่เป็นกำนันปกครองตำบลแม่ราแห่งนี้กูขอจับตัวมึงดำเนินคดีในข้อหาพยายามฆ่ามอบตัวกับกูกำนันพจน์เดี๋ยวนี้
อะไรกำนันข้าไอ้ลำนี่คนนี้ไม่มีความผิดอะไรทั้งสิ้นแต่อยู่ดีกำนันมายัดเยียดข้อหาข้าพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่กรมที่ดินกำนันพจน์จำไว้ไปตามเนื้อผ้า แกคือพ่อบ้านของฉันแทนที่แกจะเข้าข้างฉันกับเปล่าเลยกลับเข้าข้างไอ้คนเจ้าหน้าที่กรมที่ดินคนนั้น ก็เปรียบเสมือนกูเป็นหมาจนตอกกูเกิดมาเป็นคนที่มันเป็นไปไม่ได้กูจะไม่เป็นมันอีกต่อไป ยื่นคำขาดจะจับตัวกูหากมึงเป็นนักเลงพอทิ้งปืนเอามีดมาสู้กับกู
มึงท้ากูเหรอ มึงจะหยามกูมากเกินไปได้หน่อยไอ้พวง มึงถือปืนเอาไว้เห็นท่าไม่ดีมึงยิงให้ไส้แตกเลยนะ
มีดกับเจ้ามีดแน่นอนครับมีดกับปืนก็สู้ปืนไม่ได้ กำนันครับอาศัยพรรคพวกเยอะครับ ถึงยังไงก็ต้องเป็นต่อเจ้าดอนครับ
ลำดาว
สู้ไม่ได้วิ่งหนีตายจะเปิดเปิดเปิด
ลำดาวตามไป ยังไงไทยแลนด์ถึงบ้านของเจ้าดอน เข้าห้องไปไม่ได้กับพ่อไม่ต้องออกมา ปิดประตูปิดหน้าต่างปิดประตูปิดหน้าต่าง ปิดประตูปิดหน้าต่าง
โอ้ยเข่ายาก
โอ้ย
เตะ
ประตูการตานนี่เว้ยทำไมมึงเตะคักเตะ
กรอกกรอนมันยัดยากมันยัดยากเตะเข่าดังคลัก อะไรมึงเป็นอะไร
ทุกคนอยู่ในความสงบ
ไอ้แก่ขลบธงชาติ
อ๋อเฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่
ทุกคนอยู่ในความสงบ นี่คือเสียงของกูกำนันพจน์ ไอ้ดอน กูรู้นะมึงอยู่ภายในบ้านของมึง ในขณะนี้คนของกูกำนันพจน์ ล้อมบ้านมึงเอาไว้หมดแล้ว มอบตัวกับกูกำนันพจน์เดี๋ยวนี้
เสียงใครเว้ย
เสียงกำนัน
ฮะ
เสียงกำนันพจน์
เอ้าเขามาบ้านเองเรื่องอะไรเขาจะมีเงินเข่าอีนี้
ไม่ใช่เขาจะจับตัวกูเขาจะจับตัวกู
ฮะ เขาจะจับมึงเรื่องอะไรนี่
ในข้อหาพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่กรมที่ดินเขายัดเยียดข้อหากับกู
โอ้ดีที่เขามาเนี่ยเขาจะมาจับมึง
เออ
ยัดเยียดข้อหามึง
เออ
คนเราจะมาจับตุ่มสี่ตุ่มห้ามาได้มันต้องมีการเจรจา
ใช่
เดี๋ยวกูเจรจาเอง
ขอบใจมากอย่าบอกกำนันว่ากูอยู่ข้างในนะ
เดี๋ยว เออหาหาหายใจลึกๆโอ้ยหยิกแต่ดำได้หายใจไม่ทั่วท้องเลยเขียวใหญ่เลยมึง เดี๋ยวกูคุยเอง
ขอบใจมาก
นี่ท่านกำนัน
โอ้ยกำนัน
กำนัน
กำนันไอ้นี่คำแม่
โอ้ไอ้นี่หาเรื่องซะแล้ว
นี่ท่านกำนัน
ว่าไง
ท่านจะมาจับไอ้ดอนเรื่องอะไรหรือ
ไอ้ดอนน่ะมีความผิด
ผิดอะไร
ข้อหาพยายามฆ่า
พยายามค่ะ
เออ
นี่กำนันท่านเป็นผู้นำของหมู่บ้านและตำบลทำไมท่านไม่มีสมอง ท่านจะมาจับมันไม่ถูก
ทำไมถึงว่าไม่ถูก
ท่านควรทำโลกเกียรติยศสรรเสริญมัน
สรรเสริญมาเรื่องอะไร
ว่าไอ้ดอนมันมีคุณงามความดี
ดีตรงไหน
ดีต้องพยายามฆ่าไอ้บ้า เขาบอกคนมีความพยายามเขาเรียกว่าคนมีมานะ
มีมานะมันต้องมีมานีแล้วก็มีปิติแล้วมีชูใจว่าไงเจ้าขอ
ไม่ว่าอะไรหรอกไอ้ไม้
อ๋อไม้พิรมพร
ไม้ผัวอีซูซู
เอากล้วยไหมล่ะ
ไม่เอาดอก
ลิงลพบุรีนี่ว่ามึง
ไม่ไปถึงนั่นดอกไก่พูด
ไอ้เป็ด
อะไร
ในฐานะที่มึงเป็นเพื่อนของไอ้ดอนกูอยากจะรู้ว่าไอ้ดอนอยู่ภายในบ้านหรือเปล่า
ไอ้ดอนมันให้ฉันบอกกำนันว่ามันไม่อยู่
โอ้ย
มึงให้กูบอก
โอ้ยซื่อเอ้ย
หากแม้ไอ้ดอนมันอยู่ภายในบ้าน
ทำไม
มึงช่วยพูดจาเกลี้ยกล่อมให้มันยอมมอบตัวซะ บางทีข้อหาของมันเนี่ย หากแม้มันยอมมอบตัวก็อาจจะพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่เขาได้ แต่หากแม้ยังขืนดื้อดึงไม่ยอมไม่มอบตัวแล้วก็กูกับมันพดจับตายสถานเดียว
ท่านจับตายท่านจะมาจับที่นี่ไม่ได้
เอ้าไก่ดอนมันอยู่ที่นี่ไม่ให้กูจับที่นี่แล้วจะไปจับที่ไหน
ปัชชา
ทำไมต้องต้องไปป่าช้า
มันมี มันมีแต่คนตายไง กูว่าไงๆกำนันจับมึงแน่เลย
ใช่
เอาเนี่ย
เอาไง
เดี๋ยวกูคุย นั่นเองมึงฟังกูติดคุกยังมีวันออกแต่มึงหนีกฎหมายบ้านเมืองมึงหนีไม่พ้นดอกหมู
ใช่
ยอมมอบตัวซะ
เอา ไอ้เป็ด
ฮะ
ถ้ากุยดองคนนี้ยอมมอบตัวลูกสาวกูรัตดาจะอยู่กับใคร
เอ้ามึงว่ากูหมานี่ดิตัว กูคนนั่นนี่
เออว่ะ
กูมีสมองพอหาว่ากูจะลิงลิงข้างๆเนี่ยกูก็คนแม้ขนาดหมามันออกลูกมามากกว่าคนอีกเห็นมีโรงงานทำไม่มีมือจับจกจับจบทำไมมันยังเลี้ยงลูกมันใหญ่แล้วนี่กูเป็นคนกูเลี้ยงลูกมึงไม่ใหญ่กูก็เลี้ยงยิ่งกูหมาอีกแล้ววะ
เออเว้ย
มึงก็พูดไปสิเออใช่ไอ้สันดานหมา
ว่า อืมแล้วมึงไง
กูก็หมาไงจะได้มีหมูหมาหมา
โอ้ย ไอ้เป็ด
ฮะ
ถ้ากุยดอยคนนี้ยอมมอบตัว
เออ
มึงสัญญากับกูสักข้อจะได้ไหมไม่ว่ากูจะติดนานแค่ไหนอย่าพารัตดาไปเยี่ยมกูเลยแม้แต่วันเดียว
ว่า กูให้คำมั่นสัญญากูจะไม่พาลูกมึงไปเยี่ยมมึงเป็นเด็ดขาดกูจะปล่อยมึงติดแบบมีความสุขเลยเพื่อน
ขอบคุณโอ้ยติดคุกบ้านไหนไม่มีความสุขอีนี่
เอาเชิญนะ
เออ
ติดไป ได้เงินเดือนสองสามหมื่นมาไล่โทรมาบอกกูด้วย
ทำไม
กูจะขนพี่น้องเขา
โอ้ ติดคุกบ้านไหนไม่มีเงินเดือนอีก
กูนี่เขาเรียกว่าผู้มีประสบการณ์ เวลาเข้าคุกกูจะบอกมึงเป็นครั้งสุดท้ายอย่าไปทำตัวเหี้ยตัวเลวเด็ดขาด
ทำไมอ่ะ
ถ้ามึงไปทำตัวเหี้ยตัวเลวในคุกนี่
เออ
เดี๋ยวเขาไล่มึงออก
อะไรออกก็ดีกูจะกลับมาหามึง
ไม่ต้องกลับ
อ่ะอีกแก
อยู่ไหนไม่ได้ดีอย่าหนี
มึงก็จะรังเกียจกูมากเลย
ไม่ต้องกลับอยู่จนกว่าเขาจะโอนคุกให้ซีก
โอ๊ยไม่มีแล้ว บอกกำนันว่ากูยอมแล้ว
นี่ท่านกำนัน
ว่าไง
ตอนนี้ดอนยอมมอบตัวแล้วมาจับเลยจ้า
ลุย
ไปพ่อกำนัน
กำนัน ข้ายอมแล้ว
เฮ้ย ว้า เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยสันดานนี่กูยิงหัวล้านกระจุยซะมึงไอ้สันดานเอ้ย มึงมายับไรกูทำไม
เอ้าก็เล่นเข้ากันไง
เข้ากับไข่ฮะเข้ากับไข่ไอ้ผี
เออใครผี
มึงได้ผี
มึงก็ผี
ผีอะไร
มึงเนี่ยพี่กะลัว
มึงได้พวกกะลี
เฮ้ยจะ แม้แต่หมุนจับขากะลีท่านมันตกคอหักเลยถึง
เข้ากันยังไงเข้ากันยังไง
เอา ก็ก็ก็ไอ้พวกมันเหยียบ เอวมึงกูก็เหยียบบ่ามึง
เออ ไอ้ กูนี่กูเป็นกำนันมึงไม่มีสิทธิ์เหยียบบ่ากูรู้เอาไว้ด้วย
ก็เข้าใจอยู่เมื่อกี้ก็ไม่ตั้งใจเหยียบบ่าดอก
แล้วมึงจะเหยียบอะไร
ตั้งใจเหยียบตรงไหน
เหยียบปากทุย
จะไม่เหยียบกระเบะควยเลย
กูนี่กูเป็นกำนันให้เกียรติกูมั่งให้เกียรติกูมั่ง
ว้า ยฉันให้เกียรติแกตั้งแต่แกเป็นวันแรก
ดีมาก
ตอนแรกเกียรติเดียว
เดี๋ยวนี้
เกียรติเกียรติ
เกลียดกูให้ตลอดนะมึงเกลียดกูให้ตลอดเดี๋ยวไปดูงานจังหวัดจันทร์รอบนี้ไม่ต้องไปเลยมึง
สะอ้อนตายแล้ว
เออ
เอาแต่งบเอางบไปไปหาถมดินถมทางถมตะลุกมันก็จะได้สัญจรเอาแต่งบเที่ยวมึง เที่ยวกันใหญ่เห็นได้ประโยชน์อะไรก็มากันนาสักน้อย
ไปดูงานเว้ย
โอ้ยงานอะไรงานอะไรแม่กูก็เป็นคือกัน เอ๊ะก็ไปเที่ยวไปเที่ยวกลับมาบ้านไปหาสอยแต่มะขามซุกแล้วก็มาแกะอยู่น่ะ
เอาไปทำไม
ก็กูจะให้เอามะขามมาทำสบู่มะขามเอาไว้ใช้ผิวพรรณมันเปล่งปลั่งดี
โอ้ ยไม่ต้อง
กลุ่มสัมมาชีพชุมชนชาวบ้านน่ะมึงรู้ไหม
นี่
เออ
ไปหาตะบองตะโบไม่ต้องไปทำให้มันเหนื่อยดอกเนี่ยไปเผาผีแถวบ้านกูนี่มึงจะเอาจักกี่ก้อนสบู่ ขึ้นจักสิบรอบมึงก็ได้กันถึงสิบก้อน โอ้ยมึงใช้เป็นปีนกแก้วนกแก้ว มีสีเขียวสีเหลือง
สีชมพูดา
เออมันพวกขึ้นจักสี่ห้ารอบจะหลับนี่นี่เขาแจกสบู่
เออ
แม้จะไปดูงานพอเปลืองน้ำมันเป็นรถขวมตายอีก
ไอ้สันดานนี่พูดจะทางถูกนะมึง ไอ้ดอน
ไม่ไปหางบมาทำสบู่
เดี๋ยวไปรอบหลังก็ที่ไปหาวัคซีนฉีดผม ให้มึง
มึงทำอะไรเราไปทำไมมึงถึงไม่คิด กูถามมึงหน่อยเถอะคุณกฤษณะเขามาสร้างความโกรธแค้นอะไรให้กับมึง มึงถึงไปคิดฆ่าคิดแกงเขา เขามาทำผลประโยชน์ให้ตำบลของเรา กูสอนลูกบ้านของกูทุกคนให้เป็นคนดี มีมึงเท่านั้นที่มันแหกข้อ คนดีเท่านั้นเว้ย มันจะอยู่ในตำบลของกูได้ คนไหนไม่ดี กูจะไม่ให้อยู่ในตำบลของกูอย่างเด็ดขาด คดีความของมึงข้อหาพยายามฆ่าหัวหน้าเจ้าพนักงานกรมที่ดิน กูกำนันพจน์ กูจะขอตั้งตัวเป็นโจทยื่นฟ้องในคดีนี้ แล้วในเวลาเดียวกัน กูก็จะขอเป็นตุลาการ ตัดสินคดีความในครั้งนี้ด้วย เพื่อไม่ให้คนอื่นเอาเป็นอย่างอย่าง ไอ้พวง มึงนำตัวไอ้ดอนมุ่งสู่เรือนจำบางขวางกรุงเทพ ไม่มีคำสั่งจากกู ไอ้อีนั่นไหนไม่มีสิทธิ์ปล่อยตัวมันและที่สำคัญที่สุดห้ามเยี่ยมห้ามประกันไป
ลัดดา ลัดดา
นำตัวมันไป
ลัดดาลัดดา
ไอ้พวก ไอ้อะไร ไปแล
ไป้
ว
นำตัวมันไป
ลัดดา ลัดดา
ลัดดาครับวิ่งตามผู้เป็นพ่อ
ลัดดา
ด้วยความไวครับชื่อขาใจล้มลง
ลัดดา
สร้างความเสียใจให้กับ หนูน้อยวัยสี่ขวบ เห็นภาพต่อหน้าต่อตาว่าทำไมเขาจึงถีบผู้เป็นพ่อ
ตายแล้วตายอะไร กัน มองเห็นพ่อ ลมลงแสนสงสาร พ่อจ๋า ใครหนอใครช่างใจพาเน มาทรมานตัวเรา เจ้า ลัดดา พ่อ พ่อจ๋า
ลาดา
ลุง
ลาดา
ลุง
ลาดาอยู่
อยู่นี่
ลาดาอยู่ไหน
ลุงหนูอยู่นี่ อยู่นี่
เอาอยู่เอาตะเกียบมึงนั่ง
ลุง
เออ
เขาถีบพ่อหนูอ่ะ
ใครถีบพ่อมึง
เขาถีบพ่อหนูอ่ะ
มึงต้องตัดแว่นแล้วลูกเอ๋ยทำไมสายตาสั่นปานนั้น
เขาถีบพ่อหนู
เขาไม่ได้ถีบ
ถี บ
จะถีบยังไงเขาก้าวยาว
ก้าวยาวแบบไหนล่ะ
เขาเดินเขาเดินด่วนๆมันก็เลยคือถีบ
แบบไหนอ่ะ
มึงไม่เคยเห็นคนเดินเร็วๆ
อ๋อ
แม่แม่แม่อ้วนหลายก็ยกขาไม่ขึ้นเลยอ้วน
เขาไม่ได้ถีบเหรอ
ไม่ถีบเขาเขาไปส่งพ่อมึง
ไปส่งทำไมอ่ะ
เขาเขาเขาไปส่งพ่อมึงพ่อมึงจะไปทำงานกรุงเทพลูก
อ้าว
เขากลัวไม่ทันรถตู้
พ่อไปทำงานแล้วทำไมพ่อไม่บอกหนูก่อนล่ะ
อ้าวแต่ที่บอกไงเขารีบไปเขาที่บอกทันอะไรพ่อมึงจะไปช่วยแม่มึงทำงานกรุงเทพ
ไปอยู่กับแม่เหรอ
เออจะไปหาเงินหาทองได้อยู่บ้านเองจะไปมีอาชีพอะไรเรา แล้วพอมึงสั่งกูแล้วบอกเป็ดเอ้ยกูจะไปกรุงเทพไปช่วยเมียเมียกูว่ะทำงานมึงก็อยู่บ้านก็เลี้ยงหลานเด้อเดี๋ยวปีใหม่กูก็กลับมันบอก
แล้วปีใหม่เดือนไหนอ่ะ
โอ้ยพ่อแม่มึงไม่สอนเลยนี่
เอ้าปีใหม่มันเดือนอะไรล่ะ
ปีใหม่ก็ก็วันที่หนึ่งพฤษภาเด็
มันหนึ่งพฤษภายังไง
ไอ้แก่หนึ่งพฤษภาแล้วป่ะปีใหม่
พฤษภายังไง
พฤษภาเด็
ไหนมันพฤษภายังไงล่ะ
พอปีใหม่ก็วันที่หนึ่งพฤษภา มึงแจกกูพืชไหนเหรอ มกราคมภามีนามีนาเมษา
ไม่ใช่ มันไม่ใช่พฤษภาไม่ใช่เหรอ
ไหนเฮ้ยมันมันที่เดือนไหนกัน
มกรา
ใครสอนมึง
พ่อไง
มึงเกิดทีหลังจะมารู้ดี
อ่ะแล้วไม่ใช่มกราแล้วเดือนอะไร
บอกว่าพฤษภาอย่าง
มันพฤษภายังไงล่ะ
ก็มึงได้ยินเพลงเขาร้องไหม
เพลงมันร้องว่าไง
ตั้งแต่ปีใหม่เดือนพฤษภากรกฎาคม ได้ไหม เอ้ยนี่นั่นมึงจะมา
ใช่ ใช่ไหมใช่ใช่ไหมล่ะ
ใช
อ๋อโอ่เค
เอาไงลูกไม่ต้องไปดอกอยู่กับลุงเดี๋ยวลุงจะส่งเรียนให้จบปริญญาเลย
เดี๋ยวแม่กับพ่อมาใช่ไหมล่ะ
เออเอาไอ้นี่ไปอยู่บ้านเดี๋ยวถ้ามันไม่มาเดี๋ยวลุงจะพาเขาเทียบลูก
โอเคเลย
ไปลูกเอ้ยไม่อยู่ชา
โอ้ยไปเถอะ เจ้าเป็ดครับทำตามสัญญาที่ไว้กับเพื่อน อันอ้อยตาลหวานนั้นว่าพันธุ์พืชไม่มีจืดไม่มีหมดในรสหวานผู้ดีแท้ถึงจะร้องจนสมสาร เขาก็ยังอ่านออกว่าผู้ดี ในโอกาสต่อจากนี้ไปเวลาที่พ่อแม่พี่น้องรอคอยมาถึงแล้วผู้บทบาทการแสดงของพระเอกหนุ่มหุ่นสมาร์ทน้องอาร์ตผ่านเพชรก่อนปรากฏตัวด้านหน้าเวทีฟังเสนอผลงานเพลงมอบให้ด้วยใจจ้า
ช่วงนี้นะครับก็เป็นผลัดสองนะครับดาวตลกลูกขาวก็อยู่นะครับ